ข้าวผัดแหนมใส่น้ำพริกกะปิแห้งลงมือแล้วโอ้โหดูข้าวเขาก่อนนะคะ อันนี้กินทั้งหมู่บ้านนะคะ
เยอะเยอะ
เอาหมดนี่เลยจริงเหรอพี่เพชรแล้วว่ามันเยอะไปนะ
หม ดจริงนุ่น
ฮะ
โอ้โหนุ่นก็น่าจะไม่เหลือให้ใครอะตามสี่พนอนเนี่ย
โอ้ ลองดูว่าจะกินกันหมดไหมเพราะว่ากระทะก็ใหญ่ด้วยนะคะ ข้าวก็เยอะด้วยเดี๋ยวเราจะเอาตั้งแต่เริ่มต้นเลยค่ะว่าทำยังไงบ้าง เป็นน้ำมันที่เราเจียวเอากากหมู
กระเทียมจ้า
กระเทียมลงไป
ผัดกระเทียมให้หอม นี่จ้า
อันนี้อะไรจ๊ะ
แหน มกับไข่จ้ะ
ฮะตีไปแล้วเหรอ
เนี่ย ตีไว้แล้ว
ใช้แหนมอะไรอะคะแหนมหมูเหรอ
ใช้ แหนมหมู
ใช้กี่ก้อน
ใช้4 ก้อนจ้ะ
ไหนขอดูแหนมหน่อยสิ อ๋ออันนี้คือบีไปแล้วใช่ไหม
หนัง จ้า
บีบเลยอะ ใช้แหนมหมูแม่ทองนาค4 ก้อนไข่กี่ฟองคะ
ไข่5 ฟองจ้ะ
ไข่ 5 ฟองโอ้โหอลังมาก ขอบอกว่าเขาอลังการมากนะคะกระทะนี้โอ้โหไข่ฟู ดูความฟูของไข่ จริงๆแหนมหมูเรามีทั้งหมด7 ห่อต่อ1แพ็คนะคะเพราะฉะนั้นก็แบ่งมาทำได้2กระทะใหญ่เลยนะคะ ถ้าใส่แหนมเยอะก็ได้เนาะแล้วแต่ชอบ
ได้จ้ะแต่นี่4 ห่อนี่นะกิน
ก็เยอะแล้วนะเนี่ย
โอ้กิน10 คน ดูแล้วน่าจะ10 คนพอดีใช่ไหมคุณ
ขุนเนี่ยคูณ2
สี่ <laughs>
<laughs> นี่นะคะเมนูที่ทำให้เด็กๆกินได้นะคะ หลายท่านอาจจะเอาแหนมไปทำเมนูอะไรให้เด็กๆกินนะคะ เนี่ยวันนี้เรามีเด็กมาที่สวนเยอะค่ะ แค่4หน่อนี่ก็คนละ2 จานแล้วนะคะ ไข่ให้สุกก่อนนะคะสุกๆเลย
ใส่กระแหนมให้สุก ใส่ข้าวเลยจ้า1 หม้อ
โอ้
ป๊าบ
อลังการมากค่ะ อาหารกำลังจะเสร็จแล้วก็ผัดแหนมอลังการมากข้าวมารอได้เลย ไงไหมคุณหอมไหม นะรอกินเลยพี่มาร์คพี่ทีนะคะ เป็นเมนูให้เด็กๆส่วนพี่เดียวก็น่าจะกินอะไรไส้กรอกทอดเหรอฮะ
<laughs>
ไส้กรอกแม่ทองนาคทอดไปนะคะ มันยากตรงที่มันผัดให้เข้ากันนี่แหละ แม่ครัวเราก็ถนัดซ้ายนะคะอาจจะดูขัดๆนิดนึงนะใครถนัดขวา เขียนหนังสือก็เขียนซ้ายเหรอพี่เพชร
เขียนหนังสือขวาค่ะ
เอ้า แล้วความแข็งแรงนี่แข็งแรงทั้งสองข้างปะหรือซ้ายถนัดกว่า
ซ้ายจะถนัดกว่านิดนึง
อ๋อแต่เขียนหนังสือขวา
ใช่
จะเรียกว่าถนัดอะไรวะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน เวลาปอกอะไรเงี้ยจะปอกข้างขวานะข้างซ้ายปอกไม่เป็น
เอาแล้วมีดสองคม
ใช่จะใช้ข้างขวา
อ๋อ อ๋อ อืม มันต้องให้เข้ากันเลยใช่ไหมพี่เพชร
จ้า ต้องให้ข้าวแตก
อ๋อให้ข้าวแตก ตา อย่าเพิ่งกิน
พ่อ พ่อพ่ออย่าเพิ่งกิน
เนี่ย
กำลังผัดข้าวนี่เห็นไหม
โอ้
รอสักครู่พ่อ ขาจะเข้า
นี่เขาเรียกมากินข้าวไง
อ๋อเขาเรียกคือใกล้จะเสร็จแล้วพ่อ
อ๋อหิวใช่ไหม
แต่ถือจานรอได้หิวแล้วแหละ
ขับว่าเหนียว
บ่หิวมาสั้น
ไอเดียวนี่มันตัวหอมนะเว้ย
เออไทยเสร็จ
นี่อย่างนี้แหละ
ลูกค้าเดินป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยน
เอาว่าเขาจะไม่กินเขาก็เลยมา
มีคนเรียกมากินข้าวว่างั้น
<laughs> รอสักครู่รอสักครู่
น้ำปลาพริก
เขาทำน้ำปลาพริกใส่มะนาวไว้ด้วยนะอย่าเพิ่งบีบมะนาว อันนี้เป็นน้ำตาลนะคะโรยลงไป
หมด
พ่อใหญ่แหวงกินอย่าง
กิน นี่ยังจะกิน
ใส่ซอสนะคะ อันนี้ก็กะกะเอาเองนะคะคุณผู้ชม
<laughs>
ไม่สามารถบอกอัตราส่วนได้นะคะเพราะว่าแม่ครัวเราชำนาญ เพราะฉะนั้นก็ต้องชิมเอาเนาะ
อย่าใส่หลายเว้ยพอ
พอแล้วนิดหน่อย แหนมเราอร่อยอยู่แล้วไม่ต้องปรุงเยอะไม่ใส่ก็ยังได้เลย เอาละมาดูนะคะว่าคลุกเคล้ากันขนาดไหน อ่ะ สีเริ่มมาแล้วค่ะ จริงๆใส่ซีอิ๊วดำสักหน่อยเนาะ ให้มันสีออกแบบเหมือนข้าวผัดโบราณอะเนาะ
นะคะ
ซีอิ๊วดำจะไปใส่ใช่ไหม
ใส่ซีอิ๊วหวานซีอิ๊วดำให้มันได้สีอ่ะเหมือนข้าวผั
บางคนจะชอบบางคนจะชอบกิน
ดโบราณอ่ะพี่โอ้ยเราชอบ
วาย
นี่เลยพระเอก
มากเลย
คุณรัชนีครับคุณอาบน้ำมาเลย
ฮะ ฮะ
โอ้ยทำให้ร้อนมากมายขนาดนั้นสงสารเปิดพัดลมหน่อยไหม
เหงื่อ ไม่รู้สึกร้อนเลยนะ
ไม่ตาย
ผัดกระทะใหญ่ต้องใช้ไซส์ครึ่งโลเลย
ดีจัง
อ้าวเราอยู่หน้าเตาเราก็ร้อนเป็นธรรมดาแต่ว่าเดี๋ยวเราจะได้กินของอร่อยกันนะคะ อันนี้คือ
กะปิแห้งจ้า
อ๋อเป็นไซส์ครึ่งกิโลใช่ไหม
ไซส์ครึ่งกิโลเพราะกระทะใหญ่ต้องใช้เยอะหน่อย
อุ้ย นี่หลายท่านอาจจะบอกว่าอุ้ยเอากระไปปุกกระปุกเล็กๆอะมันไม่พอกินก็มีไซส์ครึ่งกิโลด้วยนะคะ สั่งไปเลยค่ะครึ่งกิโลแล้วก็ใส่ตู้เย็นเก็บไว้ปรุงอาหารได้เลยนะคะ
เขามันเยอะละทั่วนี่แม่
ไอ้ยังตา
ครับเขามันหลายแล้ว
กับข้าวเยอะแล้ว
ไหนอ่ะ
ยังทำข้าวผัดอีกเหรอ
ก็บอกว่าหลายแล้วส่วนตัว
หลายตรงไหนพ่อ ไหน
ก็หลายเนี่ยเราดูปลาทูที่เนี่ยไม่ใช่ปลาทูแล้วเนี่ยปลาร้อยปลาพันแล้วเนี่ย
<laughs>
เดี๋ยวปลาทูจะมาแกะใส่ข้าวผัดน้ำพริกกะปิ
เออ
ฮะ
ข้าวทอดเผื่อการแกะ
นี่แกใส่น้ำพริกกะปิกัน
มาแกะ
ข้าวผัด
เอา
โปนเนี่ย
เหมือนเขาน้ำพริกลงเรืออะไรอย่างนั้นนะคะ
ไม่ต้องไปแกะหรอกกินเองเลย
ไม่ โอ้เพื่อความสวยงาม
นี่
แกะล้อจานหน่อย
อย่ามาขัดขวางสูตรอร่อยของเขานะ
เอาตามสบายครับถ้าขยัน
เอาแต่ว่าสีของน้ำพริกกะปิแห้งมันก็สวยนะ
ตัว
ฉุนอะไรวะไม่ได้มีพริกเลยมีแต่น้ำพริกกะปิแห้ง สีเขาสวยดีนะนี่ไม่ต้องใส่ซีอิ๊วดำก็ได้
ฉุนน้ำหอมหลานชายครับ หลานชายตัวหอมเกิน
จริงเหรอ พี่เดียวฉีดน้ำหอมมาเด้อลูก
มาดมดูสิตัวหอมจังเลย
ใช้น้ำหอมยี่ห้ออะไรชอบใช้น้ำหอมเหรอเดี๋ยวป้าซื้อมาให้
ใช้อะไรลูก ฮะ
เอาไหม เอาไหมแล้วมีอะไรใช้อะไรอยู่ใช้โคโลน ใช้โลออน
หอมธรรมชาติเหรอ
อ๋อ
ใช่เหรอ
เป็นหนุ่มเนื้อหอม
ไหนดูสิเขาหอมธรรมชาติจริงนะ หรือเสื้อวะ
หนึ่งสองสาม
เนี่ยหอมเอ๊ะหอมตรงไหนวะหรือว่าผม
หอมเสื้อ
ฮะ
แชมพูเปล่า
เสื้อเขาก็หอมป่ะ
อ๋อ
หรือฉีดเสื้อ ฮะฮะ ฮะ
<laughs> อย่าไปทำอย่างนั้นครับโตเป็นหนุ่มแล้วเขาเขิน
มีเทคนิคอะไร
พอเอา
เอาแล้ว
<laughs> รอเขาผัดก่อนตา
ว้าย
เจ๊แหวนเขามีเข่าพัดเจ้าที่ตัดเขาเหียง้นี่
โอ ก็ยังนั่งเนาะนี่เนาะ
นั่งรอก็จะตักไม่เข่าแม่
เอามัน ข้าวผัดไม่ต้องตักข้าวเลย
เอาตาอยู่
เอา ก็ไม่ใช่ไป
อันนี้เอาแครอทลงไปแล้วนะ
จ้ะ
อย่างไวแม่ครัวรีบมากกลัวไม่ทันคุณตา เอาละทีนี้ก็หมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้วจ้ะ
หมดแล้วเคย
เดี๋ยวโรยต้นหอมเสร็จเลย
ผัดขนาดไหนอะให้ดูว่ามันร่วนๆเหรอ
ร่วนแล้วค่ะเนี่ย
อ๋อร่วนแล้ว
เรียบร้อยเดี๋ยวลูกค้าอิ่มก่อน
<laughs> ต้องเร่งรัดละ โอ้พอกระทะใหญ่มันก็ผัดนานนิดนึงอะตา โอเคนะคะเราได้ข้าวผัดจานใหญ่มากกินกัน ให้หมดเลยนะคะ
ถ้าไม่หมดเรื่องใหญ่คืออะไรรู้ไหม
<laughs> มดอ่ะ
โอ้ ตั้งไว้ไม่หมด
มันมีน้ำตาลไงมันมีน้ำตาล เรียบร้อยหอม
เสร็จแล้วลูกค้าเสร็จแล้ว
อร่อย
เดี๋ยวจะจัดจานให้
มา
รอสักครู่ แน่
ลูกค้าไม่รอ
คือว่ายากแท้ลูกค้านี่ฮะ
ลูกค้าสวยสวยเข้าสวยค่ะ
โอ้ยมันจะ11 โมงแล้วจ้า ลูกค้าก็หิวไปตามๆกันแล้วจ้า
ไปเป็น ช่วงเดียวเดียวเล่นหนีเลย
อ้าวเขาอิ่มแล้วมันกินข้าวหมดไปจานหนึ่งแล้ว
ใครไปทวงเหรอ
เหรอ
อ๋อกลัวหลานไม่ได้กินเหรอนี่เขากินอย่างเงี้ยเพราะปักเดียวมันกินอย่างนี้ตัว <laughs> อุ๊ยยังไม่เสร็จค่ะเดี๋ยวดูมาดูเขาจัดจานนะคะ ว้าว อ๋ออย่างนี้เองอ่ะ อ๋อเขาแกะอย่างนี้เลยนะเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
อุ๊ย อุ๊ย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 น่ากินมากเลย
ฮะ มายัง ว้าวปั๊บ
เอาอะไรนะพ่อ
เอาหัวประตูใส่มาด้วย
เอาหัวปลาทูใส่มานำ พ่อใหญ่แหวงอยากได้หัวปลาทู
โอ้ยเรียกเพื่อนกินข้าวโอ้ย
มาชิมกันครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมชิมอย่างนี้กันนะ
เป็นไง
อร่อยเลยอ่ะเพชร รสชาติพอดิบพอดี สมกับเป็นแม่ค้าอาหารตามสั่ง คนเก่าพี่เป้าคนเดิม
เอา พอบอกให้เอาหัวมาให้แน่
หัวอะไรจ๊ะ
หัวปลาทู
โอ้ เอาหัวสิมันก็เบิดบ่จริงอ่ะ
เนี่ย เนื้อไม่กินเหรอพ่อ
มันอร่อยอยู่กับหัว
เหรอ
หัวปลาทูอร่อยตัว
อันนี้จานพ่อใหญ่แหวงเด้อแล้วบอกเราสิเอาหัว
พ่อใหญ่หักเอาจากนั้นเลย
ก็โหลดตา เอาแซ่บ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 
เอาโดดมันฝันว่า มันเป็นเย็นนะมันเนี่ย
มันเหลือเจ้
มันบ่มีคนกิน
แนะนำเลยนะครับ เมนูแบบนี้ ทำทานในครัวเรือนให้กับสมาชิกพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ลูกๆหลานๆทานได้ไม่ได้เผ็ดมากมายอะไร น้ำพริกกะปิแห้งนะครับ มีน้ำพริกแม่ทองนาคเอาไว้ในครัวเรือนทำเมนูได้ต่างๆนานา น้ำพริกกะปิแห้งกินกับปลาทูทอดเพียวๆก็ได้ไปทำเมนูแบบนี้ก็ได้ นะครับหรือน้ำพริกอื่นๆอย่างเช่นแจ่วบองแม่ทองนาคนะ น้ำพริกเผาแม่ทองนาคได้หมดเลยนะครับ สารพัดน้ำพริกนะฮะแหนม นะที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับเอาไปทำเมนูได้หมดเลยนี่ก็ข้าวผัดแหนมใส่น้ำพริกกะปิอร่อย
อันนี้อะไร
แหนมครับ
แหนมอะไรอ่ะ
แหนมเนื้อ
ทำไมคือคอหลอแคแลแท้
เอาไม่ใช่คอเราครับที่เป็นชิ้นๆสวยๆอย่างนี้เพราะว่าเขาหั่น หั่นครึ่งของ แหนมที่ห่อใบตองอ่ะ
แม่เขา
หั่นปึ๊บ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 แล้วก็เอาไปทอดสั่งเลยครับ @ ตลาด99ภาษาอังกฤษแค่นี้เอง
สาวดำคิดนำบ้านนา
คุยกับแอดมินเลย
อยากหวนคืนบ้านป่าแต่ว่างานรักกายรอวันสงกรานต์มาหอด รอวันสงกรานต์มาหอดจะได้ไปกอดคุณแม่และยาย สาวดำเป็นคนบ้า